เคยสงสัยกันไหมครับว่าเสื้อเท่ๆลายเท่ๆเสื้อยืดวินเทจต่างๆที่คนดังเขาใส่กันเนี่ยมันมีความหมายหรือมีลายมาจากเรื่องอะไรจริงๆมันคือวงนะครับวงร็อกวงของศิลปินต่างๆนะครับในต่างประเทศนะครับเป็นเสื้อทัวร์แบบเวลาที่เขาจะไปทัวร์ที่นู่นที่นี่เขาทำเสื้อพิเศษออกมาขายวันนี้นะครับเราจะมาให้ดูกันกับห้าวงยอดฮิต ที่เป็นเสื้อแฟชั่นที่คนดังชอบใส่มาดูกันนะครับว่ามีวงอะไรกันบ้างนะครับ พบกับผมนะครับ Nat Saroot นะครับกับรายการฟังยังรายการที่เราจะเอาเพลงมาแชร์กันมาแลกกันฟังนะครับเริ่มจากอันดับที่ห้าเลยนะครับผม อันดับที่ห้านะครับเป็นวงนี้เลยครับกับ Led Zeppelin นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับในโซเชียลมีเดียนะครับใน Facebook นะครับผมเห็นดาราคนหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นดาราไทยนะครับเป็นดาราต่างประเทศดาราเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นพม่านะครับคนเมียนมานะครับเขาใส่เสื้อตัวนี้อยู่เป็นสาวๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหนี่ขนาดเพื่อนบ้านเราเนี่ยอย่างเมียนมานะครับเขาก็ยังมีเสื้อตัวนี้ใส่งั้นแสดงว่าวงนี้จะต้องเป็นวงที่แบบมีแฟชั่นมีโลโก้วงมี artwork ที่แบบเป็นระดับแฟชั่นที่ค่อนข้างฮิตประมาณนึงเลยคือแบบไม่ได้ฮิตแค่เฉพาะในแบบอเมริกายุโรปแต่ว่ายังลามมาถึงประเทศเราประเทศเพื่อนบ้านรอบๆด้วยก็เลยให้วงนี้เป็นอันดับห้านะครับวงนี้คือ Led Zeppelin นะครับ Led Zeppelin ก็มีเพลงดังๆต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Stairway to Heaven นะครับหรือ Rock and Roll นะครับมือกีตาร์ของวงนะครับ Jimmy Page นะครับพิเศษมากเลยคนนี้รักเมืองไทยมากๆวันดีคืนดีเราจะเห็นเขาเดินอยู่ห้างเนี่ยครับแถวแยกพระรามเก้าครับฟอร์จูนนะครับเพราะว่าเขามีความสนิทสนมกับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการดนตรีไทยเรานะครับเขามาเที่ยวเมืองไทยบ่อยมากจนบางทีผมแอบแซวนะครับว่าเอ้ยแอบมามีครอบครัวที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับและนี่คืออันดับห้านะครับใครที่เห็นเสื้อลายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแปะภาพให้ลองไปหาเพลงมาฟังกันดูนะครับกับวง Led Zeppelin นะครับมาถึงอันดับที่สี่ครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับผมผมเห็นคนที่ใส่เสื้อวงวงนี้ก็คือเป็นพี่ๆนะครับแรงงานแถวบ้านผมเองครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรอาจจะเก็บขวดหรือเก็บขยะขายสักอย่างนะเพราะว่าผมเห็นอยู่แถวๆร้านรับซื้อขยะชั่งกิโลขายครับเขาใส่เสื้อวงนี้เลยครับผมก็เลยแบบโอ้โหเสื้อวงนี้นี่คือแบบไปทุกที่จริงๆนะครับกับอันดับที่สี่ครับ เอ ซี ดี ซี เอ ซี ดี ซี เนี่ยน่าจะเป็นวงร็อกนะครับที่ถูกนำเพลงเอาไปใช้นะครับในหนังฮอลลีวูดนะครับโดยเฉพาะหนังแอคชั่นนะครับน่าจะเป็นวงที่โดนเอาเพลงไปใช้มากที่สุดวงหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Iron Man Iron Iron Man เนี่ยเหมือนจะใช้แบบหลายเพลงมากนะครับที่เห็นชัดๆเลยก็เพลง Shoot to Thrill นะครับในฉากของ Iron Man ภาคสองนะครับในฉากที่เขาจัด Stark Expo แล้วมีแบบหุ่น Iron Man บินเยอะๆนั่นแหละครับ Shoot to Thrill นะครับหรือจะเป็นอย่าง Back in Black นะครับ Back in Black นี่น่าจะอยู่ในภาคแรกเลยตอนที่ Tony Stark โดนจับตัวนะครับและอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับใครได้ยินเพลงโดยเฉพาะอย่าง Highway to Hell อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Highway to Hell Back in Black You Shook Me All Night Long Shoot to Thrill นะครับเยอะมากนะครับหนังฮอลลีวูดเนี่ยเวลาคิดอะไรไม่ออกหนังแอคชั่นเนี่ยมักจะเอาเพลงจาก เอ ซี ดี ซี เนี่ยแหละครับไปใช้นะครับและนี่คืออันดับสี่นะครับน่าจะเห็นชัดกันอยู่แล้วนะครับผมกับ เอ ซี ดี ซี ในอันดับสี่ครับต่อไปคืออันดับที่สามนะครับผม เดินทางมาถึงอันดับที่ สาม มาแล้วกับวงวงนี้เลยนะครับ เห็นลายเสื้อกันแบบเยอะมากแน่นอนนะครับ เหมือนอันดับที่ สี่ เลย เพราะว่าลายเสื้อของพวกเขาเนี่ยไปอยู่ในร้านขายเสื้อดังๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็อีกหลายๆร้านนะครับในห้างนะครับ เราเห็นบ่อยมากกับ Metallica ครับผม Metallica นะครับ track ที่เพิ่งดังล่าสุดเลยนะครับจากซีรีส์ Netflix ในเรื่อง Stranger Things นะครับก็คือเนี่ยครับเพลงของ Metallica กับ Master of Puppets นะครับเสื้อของ Metallica เนี่ยถูกคนดังเอาไปใส่เยอะมากนะครับไม่ใช่แค่คนดังระดับโลกเท่านั้นอย่าง Justin Bieber ที่เคยใส่แล้วเป็นดราม่านะครับเนี่ยเวลามี pop star เอาเสื้อวงร็อกไปใส่ก็จะมีดราม่าเยอะนะครับไม่ใช่แค่ในฝั่งฮอลลีวูดเท่านั้นนะครับคนไทยนะครับดาราไทยก็ใส่กันเยอะไม่ว่าจะเป็นคุณพลอยเชอร์มานนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างคุณชมพู่อารยานะครับมีช่วงหนึ่งที่แบบเขาจะใส่เสื้อวงร็อกกันแบบเป็นเสื้อวินเทจเนี่ยฮิตมากนะครับหรืออย่างพี่แจ๊ดนะครับสปุกนิกปยงกุ๊กกุ๊กนะครับขาเสื้อวินเทจนะครับอย่างนั้นนะครับเขาก็ยังแบบมี Metallica ต้องมีนะครับคนใส่เสื้อวินเทจไม่มีเสื้อ Metallica ไม่ได้มันเหมือนเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่เขาต้องมีนะครับ track แนะนำเลยนะครับที่จะให้ฟังกันก็คือนี่แหละครับ Master of Puppets One Fuel นะครับหรือว่าจะ Unforgiven นะครับผมเพลง Unforgiven ก็จะมีหลาย part นะครับและนี่คืออันดับสามครับกับ Metallica นะครับมาถึงอันดับที่สองนะครับ วงนี้เพิ่งมาไทยไปสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผมเขามาไทยกันอยู่ประมาณสักเท่าที่ผมเกิดทันอ่ะคือสองครั้งแต่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีอีกตอนที่เขาแบบเป็นหนุ่มๆแต่ว่าตอนที่เขาแบบเริ่มจะมีอายุมากขึ้นอ่ะก็กลับมาไทยสองครั้งแล้วนะครับผมกับวงนี้เลยเห็นเสื้อกันหลายที่แน่นอน Guns N' Roses ครับผม ในอันดับสองนี้นะครับ Guns N' Roses นะครับแน่นอนเป็นวงที่ดังมากนะครับมือกีตาร์เขาอย่าง Slash นะครับเป็นไอคอนของมือกีตาร์ที่แบบทุกคนเห็นภาพจะจำได้เขาไม่เคยตัดผมทรงอื่นเลยนะครับอยู่ character เดิมอย่างนั้นขนาด Axl Rose นะครับนักร้องนำของวงเนี่ยเปลี่ยน character บ่อยแล้วเดี๋ยวจะอ้วนเดี๋ยวจะผอมเดี๋ยวจะอะไรของเขาเนี่ย Slash ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนไปนี่คือความเป็นไอคอนนะครับของวง hair band นะครับก็จะเป็นประมาณนี้มือกีตาร์จะเด่นจัดๆนักร้องนำก็จะเด่นเหมือนกันแต่ว่าในวงอะต้องมีมือกีตาร์กับร้องนำเด่นคู่กันนะครับเสื้อวงของ Guns N' Roses เนี่ยนะครับก็จะมีอย่างแพร่หลายเราเห็นหมดทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าชั้นนำที่เหมือนกันนะครับมักจะเอาโลโก้เขาเนี่ยไปทำเป็นคอลเลกชัน เอช แอนด์ เอ็ม เราก็จะเห็นบ่อย เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยแน่นอนหลายวงเลยนะครับหรือจะเป็นร้านอื่นๆหรือแม้กระทั่งในตลาดนัดนะครับเราจะเห็นหมดนะครับว่าแบบใครๆก็ใส่โดยเฉพาะเสื้อที่เขามาทัวร์ล่าสุดเนี่ยที่เขามาทัวร์ที่ประเทศไทยเขาก็ทำเสื้อทัวร์พิเศษใช่ไหมขายหน้างานเป็น merchandise นะครับก็จะมีราคาที่สูงมากแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับผม โอ้อันดับที่หนึ่งเนี่ยรับรองว่าบอกชื่อไปเนี่ยไม่อย่างนี้ดีกว่าไม่ใช้คำว่าบอกชื่อไปใช้คำว่าเอาคำว่าเสื้อวงไป search ใน Google วงนี้ขึ้นมาเป็นชื่อแรกเลยนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาได้มาอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเรานะครับกับวงที่มีชื่อว่า Nirvana ครับผม อย่างเหตุผลที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเขาเป็นวงที่ถ้าเกิดสมมติเราเอาคำว่าเสื้อวงไป search ใน Google เราจะเห็นผลลัพธ์ที่แสดงออกมาทั้งรูปภาพ แล้วก็คำที่เป็นแบบ suggestion นะครับขึ้นมาเลยว่าเป็น Nirvana คือตอนแรกๆตอนจัดอันดับมาฝากทุกคนเนี่ยผมก็แบบว่าเอ๊ะจะเอาวงไหนดีนะ เพราะว่าแบบอันดับที่ให้มาเนี่ยคือมันมันขี่กันมากครับเราจะเห็นวงเหล่านี้อยู่ในร้านเสื้อแบบพร้อมกันเลยอ่ะยังมีอีกวงหลายๆวงอีกนะเยอะแยะมากที่ยังไม่ใส่ไม่ว่าจะเป็น Pink Floyd Queen หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ Nirvana เนี่ยเป็นแฟชั่นที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในหลายๆที่นะครับอย่างเช่นดราม่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมากับวง บี ที เอส นะครับที่เอาโลโก้สัญลักษณ์วงของ Nirvana ที่เป็นรูปยิ้มแล้วก็แบบตาเป็นเป็นอีโมจิรูปยิ้มอ่ะแต่ตาเป็นกากบาทอ่ะเอามาฉีกทำให้แฟนคลับชาวร็อกของเรานะครับไม่พอใจนะครับว่าแบบเอ้ยทำไมทำแฟชั่นเซ็ตที่แบบว่าเป็นรูปภาพที่เราต้องการที่แบบ discredit หรือแสดงการแบบ disrespect Nirvana หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย Nirvana นะครับก็เป็นวง grunge นะครับในยุค เก้าสิบ นะครับในยุค เก้าสิบ ก็จะเป็นแฟชั่นของดนตรีร็อกที่เป็น alternative นะครับแต่ Nirvana ก็จะเป็น grunge ก็จะเป็น alternative ที่แบบมี emotional ที่สูงขึ้นมาหน่อยคือ alternative ปกติเขาจะแบบว่าก็จะสนุกโดดเด้งดึงดึงกันอย่างเดียวแต่ว่า grunge ก็จะเพิ่มแบบความมี dynamic เดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวเบาหน่อยอะไรมีความแบบ emotional เยอะหน่อย Nirvana นี่ถือว่าเป็นแบบ iconic ยุค เก้าสิบ ที่ส่งอิทธิพลต่อไปถึงศิลปินรุ่นหลังๆอื่นๆอีกเยอะมากนะครับเราจะเห็นเคิร์ตโคเบนเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีการกล่าวขานถึงเคิร์ตโคเบนกันอยู่นะครับเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลมากไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะเนี่ยชัดๆเลยกับพี่เสกโลโซเนี่ยรับ Nirvana มาเต็มๆนะครับจนกระทั่งถ้ามันคนรุ่นหลังๆก็จะรู้จัก Foo Fighter ใช่ไหมครับก็คือ Foo Fighter Dave Grohl เขาก็จะเป็นนักร้องนำของ Foo Fighter ที่เป็นมือกลองของ Nirvana มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปที่ไหนเราก็จะเห็นเสื้อ Nirvana จริงๆผมมีเสื้อ Nirvana มาใส่ด้วยนะครับผมซึ่งเสื้อเหล่านั้นเนี่ยก็แน่นอนก็ถูก rebrand อยู่ในร้านขายเสื้อต่างๆนะครับชั้นนำในห้างเราไปเรายังไงก็ต้องเห็น Nirvana ใครๆก็ใส่คนนู้นคนนี้ใส่เต็มไปหมดนะครับแล้วก็นี่คืออันดับหนึ่งนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือแฟชั่นอันดับหนึ่งนะครับคุณเข้าไป search ใน Google จะเห็นเป็นวงแรกเลยกับ Nirvana ในอันดับที่หนึ่งนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ห้า วงนะครับสุดฮิตในการเอามาทำเป็นเสื้อวงนะครับผมที่เรามักจะเห็นกันนี่เห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างสาวๆแบล็คพิงค์เนี่ยเขาก็ใส่นะครับเสื้อวงโดยเฉพาะเนี่ยครับขวัญใจของผมนะครับน้องโรเซ่นะครับผมก็ยังได้ใส่เสื้อวงอย่างวงคิสนะครับซึ่งเราไม่ได้เอามาจัดอันดับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับอย่างที่บอกนะครับมีหลายวงใครที่เห็นเสื้อวงไหนเท่ๆสวยๆหรือแบบเอ้ยพี่ผมก็มีวงนี้เหมือนกันนะครับลองดูนะครับลองเอามาแชร์กันในคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับว่าแบบว่าอยากให้เพื่อนๆได้ไปฟังเพลงวงไหนเพิ่มเติมอีกแชร์ลงมานะครับผมเราจะได้มีเพลงใหม่ๆมาแลกกันฟังนะครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับฝากนะครับ subscribe ช่องทางต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี YouTube นะครับผมเดี๋ยวแต่ละที่ผมจะหาแบบ exclusive content นะครับมาใส่เพื่อแบบว่าเราจะได้ไม่พลาดกันนะครับเผื่อคุณไปติดตามผมใน ไอ จี ผมอาจจะมี story อะไรเด็ดๆ ที่ไม่ได้ลงใน YouTube ด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ฝากติดตามกันทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ กับฟังยังและ Nat Saroot นะครับ เจอกันใหม่คราวหน้า มีอะไรมาแนะนำอีก ลองติดตามดูนะครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ